เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาทีวันพุธที่สี่กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากำลังพูดคุยกันด้วยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตา มาแล้วหลายตอนยังไม่สิ้นกระแสความ เพราะแต่ละวันมีเวลาคุยกันเพียงแค่ห้านาที วันนี้คุยมาถึงตอนย่อย เรื่องธรรมชาติไม่อนุญาต ให้มีแม้แต่นิรัตตา เป็น ครั้ง ที่สืบเนื่องกันมา โดยให้ถือว่า เป็นเรื่องย่อยเดียวกันกับธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตานั่นแหละ แค่เอามาพูดเติมเสริมให้ ชัดเจนหรือ รอบครอบรอบด้านขึ้นว่า นอกจากธรรมชาติไม่อนุญาตให้มีอัตตาแล้ว แม้นิรัตตา ธรรมชาติก็ไม่อนุญาตให้มีด้วย เพราะที่จริงทั้งอัตตาทั้งนิรัตตา คือทั้งเห็นว่ามีตัวตน ทั้งเห็นว่าไม่มีตัวตน ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ด้วยกันทั้งคู่ คือถ้าเอามิจฉาทิฏฐิ หกสิบสองอย่าง ในพรหมชาลสูตร พระสูตรแรก ของสุตตันตปิฎกในพระไตรปิฎก มาประมวลลงก็ จะเหลือแค่สองอย่างคือ อัตตากับนิรัตตา หรือ อัตถิตา กับนัตถิตา หรือสัสสตทิฏฐิกับอุเฉททิฏฐิ นี่เอง คืออัตตาอัตถิตาสัสสตทิฏฐินั้น เป็นฝ่ายที่เห็นว่า มีชีวะมีตัวมีตนมีคนมีสัตว์มีพระเจ้า อย่างเช่นเห็นว่า มีจิตมีวิญญาณเป็นดวงดวง ที่แม้ร่างกายจะตายไปก็ เคลื่อนออกจากร่างนี้ไปสิงร่างใหม่ เหมือนกับเปลี่ยนบ้านเรื่อยไป แบบไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้ ฝ่ายหนึ่ง กับอีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่า เป็นนิรัตตาคือไม่มีตัวตน นัตถิตาคือไม่มีอะไรเลย เป็นอุเฉททิฏฐิ คือ เมื่อไม่มีอะไรอยู่แล้ว ตายไปก็ ศูนย์ คือตายแล้วศูนย์นี่ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่มีมาก่อนพุทธกาล หรือแม้ครั้งพุทธกาลก็ยังมีอยู่ร่วมสมัยกับที่พระพุทธเจ้ามาเกิดมาอุบัติมาตรัสรู้ พอพุทธเจ้า มาอุบัติตรัสรู้ก็ ทรงปฏิเสธ ความเห็นผิดทั้งสองฝ่ายนี้ ที่ถือว่าเป็นความสุดโต่งสองด้าน แบบเดียวกับปฏิปทาที่สุดโต่งสองด้าน คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคกับกามสุขัลลิกานุโยค นั่นแหละ แต่มันเป็นความสุดโต่งทาง ทิฏฐิหรือความเห็น แล้วพุทธเจ้าก็มาเสนอ ทาง สายกลาง คือมัชฌิมาปฏิปทา ถ้าใน ทางการประพฤติปฏิบัติก็คือไตรสิกขาหรือมรรคมีองค์แปด ถ้าเป็นทางทิฏฐิความเห็นก็ คือเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นแจ้งในอริยสัจอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท นี่เห็นอย่างนี้ แล้วก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือเห็นว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบนิรตาที่ ไม่มีตัวตนไม่มีอะไร แบบ ขาดศูนย์ไปอย่างนั้นไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า เอามาสอนใหม่ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธ อัตตาตัวตนคนสัตว์ในชั้นสมมติ <laughs> ปฏิเสธแต่ในชั้นปรมัตถ์ คือพุทธศาสนา จะพูด ตรงๆก็ว่า สอนมีอัตตาด้วยสอนไม่มีอัตตาด้วย <laughs> คือต้องแยกแยะสอน ดังนั้น ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธอัตตานั้นคือปฏิเสธเฉพาะในชั้นปรมัตถ์ ส่วนชั้นสมมติก็ยังมีอยู่ ก็จึงไม่ใช่แบบนิรัตตาก็ให้เข้าใจกันให้ชัดเจนนะครับ